นะนะครับผมไม่ได้บ้าแต่ผมประสบการณ์สูงเยอะไอ้พวกนี้มันไม่รู้เรื่องหรอกนะครับ นะ คำว่าเป้าหมายยึดพนมเปญนั้นไม่ใช่อยู่วันนี้ผมจะไปยึดมันที่ไหนแล้ว ถ้าผมรับผิดชอบไม่ใช่วันนี้กูจะยึดมึงเลยไม่ใช่ เอาประวัติศาสตร์มาดูสิ ไอ้พื้นที่เรากับเขมรตรงไหนเป็นพื้นที่ของเรา ดูจากประวัติศาสตร์ ชาติอื่นก็มีประเทศที่เจริญอังกฤษสหรัฐมันมีมันมีหมดนะ นะครับมีจนกระทั่งเขมรเนี่ยเป็นของไทยมาก่อน ใช่ไหมดูจากประวัติศาสตร์ ให้มันชัดเจน ถ้าดูแล้วตรงนี้เป็นพื้นที่ของเราเอาละ ผมมีอำนาจผมยึดคืน นะครับ นะไม่ต้องเอาที่อื่นเอาง่ายๆบ้านของเจ้าที่มีแล้วไม่ติดคุกนะ นะถ้าผมมีอำนาจผมยึดคืนเลย นะครับนะไม่ยอมให้ยึดก็ตะลุยข้ามไปจนกระทั่งยึดพนมเปญนั่นแหละ ทำไมอ่ะ ก็เรามองดูแล้วเนี่ย เราก็เขมรมันจะมาสู้อะไรเรา เข้าใจไหมฮะ มันไม่มาทางสู้เรากำลังรบมันสู้เราไม่ได้ แล้วเราจะปล่อยให้มันมารังแกมาเกะหัวเราเล่นเหรอ นะครับแต่ถ้ากับจีนดิ เราจะไปรบมันเราสู้มันไหวเหรอ ไม่ไหวเราก็ต้องรู้ตัวเราใช่ไหมฮะฉะนั้นผมพูดเนี่ยในฐานะที่รู้ตัวดีว่าเราเป็นคนไทยเราควรจะทำยังไง นะครับศักยภาพของเขมรเนี่ยนะเราจะปล่อยให้เด็กเกเรนะมานั่งเกเรเกตุงอะไรต่างๆเราต้องทุกวี่ทุกวันอย่างนี้ไม่ได้เหรอต้องสั่งสอนมัน นะถ้าตรงนี้ บ้านของจานของไทยนะกูยึดมึงแน่ คืนแล้วดูต่อไปตรงไหนยึดคืนนะครับมึงไม่หนีก็ถล่มเข้าไป นะถ้ามึงสู้ก็นู่นเดี๋ยวก็ถึงพนมเปญจนได้ เพราะคำว่าเป้าหมายคือพนมเปญก็หมายความว่าสุดท้ายแล้วถ้ามึงไม่ยอมกูก็ยึดมึง มันสู้เราไม่ได้ เข้าใจไหมฮะ แต่ไม่ใช่อะไรเราก็เหนือมาเราก็เป็นขี้ข้ายอมมันอยู่เนี่ยมันไม่ไหวนะครับเพราะมันมันครอบครองแล้วมันไม่ถอยนะอย่างบ้านหนองจานเนี่ยที่มันยึดยึดแล้วมันไม่ถอยนะ แต่ถ้าเสรีพิศุทธ์มีอำนาจเอาคืนแน่ นะแล้วจุดอื่นด้วยนะครับ นะนะครับ
กรณีชั้นสิบสี่ยังไงคะ
มีอะไรไหม
กรณีชั้นสิบสี่อะค่ะ
ครับ
คิดว่าวันที่สิบสามนี้ทิศทางจะเป็นยังไงคะ เราในฐานะประจักษ์พยานเพียงหนึ่งเดียว
ครับคืออย่างนี้ ศาลเนี่ย นะ มีคำสั่งว่า นัดพร้อมคือหลังจากที่บอกให้ให้ผู้เกี่ยวข้องนะไม่ว่าจะเป็นอัยการไม่ว่าจะเป็นคุณทักษิณผู้จัดการเรือนจำผู้จัดการผู้อำนวยการโรงพยาบาลตำรวจทุกคนเนี่ยให้ชี้แจงภายในวันที่สามสิบพฤษภาที่ผ่านมานะจะทิ้งท้ายศาลก็นัดพร้อม หรือ หรือไต่สวนข้อเท็จจริงในวันที่ สิบสาม เวลา เก้านาฬิกา ใช้คำว่าหรือใช่ไหมฮะ ไม่ใช่และ นะเพราะฉะนั้นมันมีประเด็นหนึ่งประเด็นใดจะนัดพร้อมเพื่ออะไร จะนัดไต่สวนเพื่ออะไรเอาอธิบายคำว่าไต่สวนก่อน แต่ไต่สวนก็หมายความว่าไอ้ข้อเท็จจริงที่ศาลมีอยู่แล้วเขารายงานมาภายในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม มันยังไม่สมบูรณ์ ศาลอยากจะถามเพิ่ม ใช่ไหมอยากได้ข้อเท็จจริงเพิ่มก็นัดเพื่อทำการไต่สวน นะนะครับ นะแต่คำว่านัดพร้อม เฉยๆเนี่ย ศาลอาจจะมีคำสั่งหรือคำพิพากษาในวันนั้นก็ได้นัดพร้อมมาฟัง ใช่ไหม ทีนี้ ข้อ ข้อกฎหมาย นะครับข้อกฎหมาย คือศาลฎีกาเนี่ยก็มีอำนาจตามข้อบังคับประธานศาลฎีกา นะครับที่ออกตามความในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญการดำเนินคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการ ข้อ หกสิบเอ็ด เนี่ยว่าในการบังคับคดีอาญานะครับ ให้ดำเนินการตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา เนี่ยเขาชัดเจนจะบังคับให้ใครติดโทษจำคุกไหมอะไรต่างๆนะให้ดำเนินการตามปวิอาญาปวิอาญาที่เกี่ยวข้องตรงๆเลยมาตราสองสี่หก สองสี่หกเนี่ยนะครับในกรณีที่อัยการผู้เสียหายครอบครัวนะครับนะหรือผู้บัญชาการเรือนจำเห็นว่า นะครับ เห็นว่านักโทษเนี่ยนะ หนึ่งวิกลจริต สอง เจ็บป่วยซึ่งอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตสามคลอดบุตรสี่คลอดกำลังจะคลอดบุตรสี่คลอดบุตรแล้วจะต้องเลี้ยงดูบุตรนี่นะ ถ้าจะขอ อ่า ขอ อ่า ภาษาทุเลาการบังคับคดีคือขอยังไม่รับโทษนะ ก็ให้ขอต่อศาล เท่านั้นเอง ให้ขอต่อศาลในกรณีคุณทักษิณเนี่ย วิกลจริตก็ไม่วิกลจริตจะคลอดบุตรก็ไม่ได้คลอดใช่ไหม ป่วยหรือเปล่าไม่ได้ป่วย ใช่ไหมหรือถึงจะป่วยโอเค ก็สามารถขอศาลได้แต่ทำไมไม่ขอ ศาลตอนนี้ก็มีข้อมูลแล้วนี่ศาล ฎีกาเนี่ยไม่ใช่ศาลพระโขนงศาลจังหวัดชลบุรีที่ไม่มีข้อมูลใช่ไหมที่ศาลฎีกาก็มีข้อมูลแล้ว คุณทักษิณไม่ได้ขอทุเลาการบังคับคดี นะ แต่มีเหตุผลไหมเขาก็เลยให้บุคคลที่เกี่ยวข้องชี้แจงภายในวันที่สามสิบ ถ้าสามสิบทุกคนชี้แจงมาหมดแล้วนะ มีข้อเท็จจริงข้อกฎหมายอยู่ในมือแล้วเนี่ย ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดศาลก็ ศึกษาเลยข้อเท็จจริงหน้าที่ชี้แจงมาเป็นไงครบถ้วนแล้วครบถ้วนแล้วแต่ไม่ได้ขออนุญาตศาลนี่ นะศาลก็เขียนคำพิพากษาได้เลย ห้าคนเนี่ยที่เป็นองค์คณะปรึกษาหารือต้องเขียน นะคำพิพากษาได้เลยนะครับ นะจะแก้คำพูดตรงไหนก็แก้นะกระดาษตรงไหนเผาทิ้งนะจนกระทั่งเขียนเป็นคำพิพากษาสมบูรณ์และทุกคนต้องเซ็นชื่อปิดผนึกในซอง นะครับเปิดเผยไม่ได้ นะแล้วพอวันที่สิบสามมานัดพร้อมใช่ไหมในเมื่อศาลพร้อมจะอ่านแล้วก็นัดพร้อมก็เปิดซองในวันนั้นก็อ่านคำพิพากษา ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นตรงไปตรงมาไม่มีบิดพลิ้วไม่มีเบี้ยว ยังไงมันก็ต้องชัดเจนว่าคุณทักษิณไม่ที่ไปรักษาพยานที่โรงพยาบาลตำรวจไม่ได้ขออนุญาตศาล ยังไงศาลก็ต้องสั่งจำคุกใหม่หนึ่งคดีให้หนึ่งปี แต่ ใครที่ไปช่วยคุณทักษิณบ้างเนี่ยเดี๋ยวปปชไปสอบกันเอาเอง ศาลยังไม่เกี่ยวเพราะยังไม่ใช่หน้าที่ศาลที่จะไปสอบเรื่องนั้นยังไม่มันไม่เป็นคดีขึ้นมาไง งั้นก็ไปสอบกันเอาเอง นี่ฝ่ายคุณทักษิณก็ เอ๊ะจะเอาไงดี ถ้าไปเดี๋ยวไม่ได้กลับ ใช่ไหม อาจจะรอฟังก่อน วันที่สิบสองอาจนู่นไปรอฟังอีกใกล้ๆเขมรนู่น นะไม่รู้ที่ไหนใช่ไหมฮะ นะถ้าสิบสามศาลสั่งเลยนะ มันก็อยู่ที่เขา จะตัดสินใจยอมติดคุกไหม เราต้องเข้าใจก่อนนะว่า ปีนี้กับสิบหก สิบเจ็ดปีที่แล้วไม่เหมือนกันนะ แม้กระทั่งทักษิณตัวเราก็เหมือนกันนะ ตัวเราในปีนี้กับย้อนไปเมื่อสิบหกปีสิบเจ็ดปีที่แล้วเหมือนกันไหมไม่เหมือน นั้นสิบเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยแหมสุขภาพร่างกายมันยังแข็งแรงยังมีจิตใจลุกรบอยู่กู้ได้คุกไม่ยอมติดคุก นะเดี๋ยวจะใช้เวลาที่มีเหลือเนี่ยมันไม่ตายแล้วก่อนละ นะทำให้ไม่ติดคุกให้ได้ แล้วก็กระทำใช่ไหม คือขอพระราชทานอภัยโทษ การขอพระราชทานอภัยโทษเขาขอ ขอไม่ติดคุกเลยนะคือขออภัยโทษโทษหมดเลย นะ เราก็ไม่รู้ พระองค์ท่านนี่ก็อภัยโทษลดโทษมาเหลือหนึ่งปีอ้าว กลายเป็นได้รับอภัยโทษเหมือนกัน นะครับแต่เหลือหนึ่งปี เมื่อทักษิณกลับมานะ ถ้าเป็นเรานะเป็นผมเป็นน้องผมคิดว่า กลับ สามวันสามคืนเลย นะได้รับอภัยโทษจากแปดปีหรือหนึ่งปีเป็นพระมหากรุณาธิคุณ อย่างล้นเหลือแล้วนะครับยอมติดคุก แต่ด้วยการที่ทักษิณเขาบอกยังไงกูไม่ยอมติดคุก เหลือหนึ่งปีเอ้า จะขัดพระบรมราชโองการก็ขัด กูไม่ยอมติดคุกกูมีอำนาจกูมีบารมี รัฐบาลก็รัฐบาลเพื่อไทยรัฐมนตรียุติธรรมก็เพื่อไทยสาธารณสุขก็เพื่อไทยนะรัฐมนตรีกลาโหมอะไรก็เพื่อไทยเยอะแยะ ท่านต้องช่วย นะจัดการ นะด้วยวิธีการป่วยเปยแม่งส่งตัวไปโรงพยาบาลหมดเรื่องนั้นมันก็ช่วยกัน ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดเป็นประเด็นนี้ขึ้นมาไง ใช่ไหม โอเค ผมกับคุณทักษิณอย่างที่บอกแล้วรู้จักกันมา ห้าสิบปีแล้ว ตั้งแต่เป็นนักเรียนร้อยตำรวจ ผมอยู่ปีที่สี่เขาอยู่ปีที่สอง นะครับรู้จักกันมาผมปกครองเขา รู้นิสัยรู้สันดาน ถูกทักษิณเอารัดเอาเปรียบไปเยอะ เคยฟ้องทักษิณก็เคยขอให้ผมถอนฟ้องก็ขอ นะครับ นะเคยตั้งหนีเที่ยวผ่านข้ามผมไป นะครับเอารัดเอาเปรียบผม พอผมเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีอำนาจ เดี๋ยว มีลูกเมียขอตำแหน่งให้หมด น้องนั้นขอตำแหน่ง นะครับเราก็ให้ ไปอยู่ปักกิ่งก็ไปเยี่ยม เนี่ยไปโรงพยาบาลตำรวจก็เลยไปเยี่ยมได้ไง แต่พวกเราไปเยี่ยมไม่ได้หรอก ใช่ไหมท่านไปมันก็เห็นว่ามันไม่ป่วย แต่ทำไมอ่ะณวันนี้ผมต้องเลือกข้าง ประเทศชาติประชาชนและสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่อย่างนั้น นะไอ้ระบบฮุนเซนมันมาแน่ นะครับเพราะฉะนั้นต้อง ดำเนินการจัดการให้เรียบร้อยด้วยก่อนวันนี้ก็เลยมานี่ไง มาพูด นะครับให้มันรู้เรื่องรู้ราวไปก่อนที่ศาลจะมีคำสั่งนะนะครับ เนาะ
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ก็คือพลตำรวจเอกพิศุทธ์เตมียเวสนะครับ ในหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย นะครับตอนนี้ท่านก็จะได้มาพูดคุยในเรื่องของกับคณะหลอมรวมในการเรื่องราวที่เกิดขึ้นเพื่อเป็นการรักษาประเทศชาติของเราไว้นะฮะเพื่อปกป้องประเทศชาติของเรานะฮะตอนนี้เดี๋ยวระหว่างเมื่อสักครู่นี้เป็นการให้สัมภาษณ์ของท่านพลตำรวจเอก เส พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสนะครับ อดีตผบตรนะฮะแล้วก็หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยนะครับ เดี๋ยวสักครู่นี้ท่านก็จะขึ้นเวทีปราศัยนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมคอยติดตามนะฮะในเพจข่าวชัดประเด็นจริงนะฮะ นี่ครับบรรยากาศสดๆเลยนะครับ